กระเช้าไม่มีอย่างพูดเรื่องอ่ะ ต้องมีนะ ปัญหาคือว่าอ่าอันนี้พูดถึงการเมืองก่อน เพราะว่าที่เวียดนามอ่ะการเมืองอ่ะ สงบมาก มันแค่ภาพเดียวคือว่าคอมมิวนิสต์ครับ
แค่พัก
แล้วก็เวลาที่อ่ะเขามีปัญหาอะไรกันอ่ะก็ก็คือว่าอย่างเวลาเขาสร้างโรงแรมหรือว่าสร้างการจัดต่างๆกันอ่ะ เขามีการประชุมกันก่อน อาจจะมีกลุ่มคนเห็นด้วยกลุ่มคนไม่เห็นด้วยไง แต่เขาได้ตึกส่วนใหญ่มากกว่าทำมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ซาปาเวียดนาม
ลงทุน สร้างอะไรเลยครับอ่าอย่างของไทยก็ผมไม่เห็นด้วยเป็นสิ่งที่ทำร้ายธรรมชาติ ก็อยากเที่ยวได้ก็ก็เลยสร้างไม่ได้ครับนะ
ภูเขาที่สูงที่สุด
แล้วก็ถามว่าว่าอย่างที่อ่านข่าวว่า ประเทศเวียดนามอ่ะช่วงนี้ก็อยาก แซงประเทศไทยแล้ว แต่กว้างว่ายังไม่แซงนะ แต่บางสิ่งบางอย่างว่าถือว่าแซงแล้วก็คือว่า เรื่อง ประชากรก่อน เวียดนามช่วงนี้เกือบ ร้อยกว่าล้านคน ของไทยก็เจ็ดสิบกว่าล้าน แต่ของเวียดนามอ่ะพื้นที่อ่ะสร้างได้ส่วนพื้นที่อ่ะเป็นภูเขาทั้งหมดครับ ครับนะอันนี้เราอยู่ที่ต่างจังหวัด เดี๋ยววันพรุ่งนี้ของเราอ่ะ เราอยู่ที่เมืองหลวงฮานอยอ่ะ บ้านก็แคบ เล็กมาก ก็เลยก็แบบส่งผลว่าคนเวียดนามอ่ะ เขาจะนิยมถือมอเตอร์ไซค์ รถยนต์อ่ะรถใหญ่อ่ะ ไม่ค่อยซื้อเพราะว่าซื้อแล้วอ่ะ ไม่มีที่จอดรถครับ บ้านมันก็แคบเล็กด้วยครับ แล้วก็เรื่องที่สองที่กวางถือว่าประเทศเวียดนามอ่ะ แซงไทยแล้วก็คือว่าเรื่อง หวยครับ หวยเวียดนามออกทุกวันครับ
เออ
<laughs> ของไทยก็คือละสองร้อยครับนะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแต่เวียดนามอ่ะ หวยออกทุกวันครับ หกโมงเย็น หวยออกครับอ่าอย่างท่านไหนชอบซื้อซื้อได้ แต่ถ้าซื้อฝากให้กว้างซื้ออ่ายังไม่ไหนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้รางวัลนะครับสิบล้านบาท ฝากให้กว้างซื้ออ่ะพรุ่งนี้อ่ะ กว้างไม่ทำงานครับ หายครับ <laughs> เอาสิบล้านก็หนีไปครับ เราจะเจอกันชาติหน้าครับ <laughs> สำหรับนะพี่ครับนะ แล้วก็เรื่องที่สามก็คือว่าอ่ะอันนี้ก็ไม่แน่เนาะแต่บางคนบอกว่า มีที่ไหนดูบอลไหมครับอ่าครับนะในด้านสองสองปีหรือว่าสามปีที่ผ่านมานะ บอลไม่ได้มา เก่งครับอ่าอันนี้ครับนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสามสิ่งสามอย่างที่ประเทศเวียดนามเขาอยากแซงไทยแล้วแต่ปัจจุบันอย่างที่เห็นก็คือว่า ก็จะช้ากว่าในเกือบ ยี่สิบปีครับ ครับนะ ก็เลยครับนะก็เลยบอกว่าถามกวางว่าเออ กวางเคยอยู่ที่ประเทศไทย เคยอยู่ครับ คือว่าสมัย เด็กโครงการแลกเปลี่ยนอ่ากวางก็อยากเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮานอย แล้วเขามีการแลกเปลี่ยนจาก มขหมายว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น แต่หลักสูตรมันแค่สิบแปดเดือนครับอ่า อย่างช่วงแรกครับนะก่อนที่ไปเรียนอ่ะ มีการอบรม สอนพูดคุยภาษาไทยไง แต่ตอนที่อยู่มขเขาถามว่า บอเราได้บอ ไปใส่เด้อ หมายถึงว่าพูดภาษาอีสานครับแสบเด้ออะไรสักอย่างครับนะอ่าครับนะ แล้วก็อ่าบอกว่าไอ้ช่วงแรกๆของเราครับนะอ่ะ แต่เราอยู่ที่เวียดนามอ่ะ กระเทยอ่ะ เราไม่ค่อยเจอไงแต่ตอนที่อยู่มขอ่ะ เจอเยอะมากเลยครับนะอ่าครับนะอ่าคือวันช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นเก๊กๆนิดหนึ่งครับแต่อยู่ดีๆอ่ะเพื่อนสนิทของกวางอ่ะ เขาเป็นอ่ะกระเทยครับ ก็หมายถึงว่าคำไหนคำด่าไม่สุภาพ เพื่อนของกวาง สอนให้หมดครับอ่า <laughs> ครับนะ
ถอดเสื้อแล้ว
ได้ครับ จะเอาร่มหรือเอาถุง ดำครอบดีฮะ เอาจอบแล้วกันเอาจอบด้วยใช่ไหม แป๊บเดียวเนี่ยเพราะตรงนี้ดีหน่อยมีมีบ้านชาวบ้านเดี๋ยวจอดให้นะฮะ ด้านหน้าราคาแดงๆน่าจะมีนะ
วิวทิวทัศน์สวยมากมาก ซาปาเวียดนาม
โอเคครับ เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับไกด์กวางเขาก็แจ้งเรื่องหวยใช่ไหมฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มีเลขเด็ดมาประกาศให้ทุกท่านเหมือนกัน นะฮะก็คือ หลักๆเลยต้องต้องขออนุญาตแบบนี้นะครับมันในส่วนของที่พักเราเมื่อเมื่อเมื่อคืนนะฮะก็จะมีในส่วนของมินิบาร์ ใช่ไหมครับมินิบาร์ก็คือขนมมาม่าแล้วก็เบียร์ในตู้ ทุกท่านนึกออกใช่ไหมครับ แล้วบางท่านก็ใช้บริการไปบางท่านก็ไม่ได้ใช้บริการ นะครับก็ คุณกวางเขาจ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตเก็บทุกทุกท่านนะครับ เออไม่ไม่ไม่ทุกท่านครับแค่เฉพาะบางห้องที่ใช้บริการ นะครับ นั่นแหละฮะก็จะมีหมายเลขที่ออกมีเจ็ดศูนย์สี่ สี่สิบบาทเจ็ดศูนย์สอง สี่สิบบาทเจ็ดศูนย์สาม สี่สิบ แล้วก็เจ็ด อ่ะใช่ป่ะไม่ใช่บาทเหรอ ดองสี่สี่หมื่นนะอันนี้สี่หมื่นนะ สี่หมื่นเท่าไหร่ สี่หมื่นก็หกสิบบาทใช่ไหมอ่านะครับมีเจ็ดศูนย์สี่ครับเจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสี่และเจ็ดสองศูนย์ครับ
กินน้ำขวดนึง ไอโยชั้นแปดรอด
ได้ ก็มีประมาณหกสิบบาทไม่เกินเนี่ยแหละครับไม่เกินร้อยครับแต่ละห้องก็รายละเอียดเนี่ยเขาเขียนเป็นภาษาเวียดนามซึ่งผมก็ นะครับอ่านไม่ออกด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนละกันเดี๋ยวมีเวลาว่างสะดวกสะดวกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บละกัน นั่นแหละฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น น้ำมีมีเบียร์แค่บางห้องครับแล้วก็มี มีขนมมีมาม่านิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับโอเคอ่ะเดี๋ยวจุดเข้าห้องน้ำครับ
เดี๋ยวตรงไหนอ่ะ
มามาเลยครับเข้าห้องน้ำครับ มาเลยครับ
แถวๆนี้แหละค่ะใกล้ๆต้นไม้เนี่ย
ว่าไปยังได้ล่ะเขาไม่ได้ยากได้ล่ะ
อุ้ย
ว่าได้ยากนะใจกับปูอยู่เนาะ
เปิดไมค์อยุแต่ว่าอดเอา